ห้าเหตุผลดีๆว่าทำไมการกล้าเดินหนีจากสถานการณ์ที่ไม่ดีสถานการณ์ห่วยๆถึงเจ๋งสุดๆสวัสดีเพื่อนๆชาว podcast ทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose ตอนนี้ไข่มดแดงก็กลับมาแล้วนะฮะเสียงก็จะแบบหลังเทศกาลนะนะเคยไหมครับรู้สึกเหมือนติดอยู่ในหลุมดำวนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมๆความสัมพันธ์ที่แย่ๆงานที่น่าเบื่อจนรู้สึกหมดไฟสิ้นหวังในชีวิตของเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ยากลำบากเต็มไปด้วยความท้าทายบางครั้งเราก็อาจจะรู้สึกเหมือนถูกกักขังถูกจำกัดจนรู้สึกหมดหวังสิ้นไร้เรี่ยวแรง แต่เดี๋ยวก่อนรู้ไหมว่าการกล้าเดินหนีจากสถานการณ์ห่วยนั้นน่ะแท้จริงแล้วมันคือกุญแจสู่ความสุขที่ดีที่สุดของคุณเลยนะคุณเคยรู้สึกติดอยู่กับสถานการณ์ที่เป็นพิษบ้างไหมมันอาจเป็นความสัมพันธ์หรือมิตรภาพที่ไม่ดีต่อสุขภาพหรืออาจเป็นงานที่สูญเสียพลังงานของคุณไปหมดไม่ว่ากรณีใดก็ตามการจดจำว่าการเดินหนีเป็นทางเลือกนั้นน่ะมีประโยชน์จริงๆแล้วอ่ะมีหลายครั้งที่การเดินหนีเป็นสิ่งที่คุณควรทำตอนนี้มันอาจเป็นหนึ่งในสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตพวกเราทุกคนต่างมีเหตุผลในการอยู่ต่อในความสัมพันธ์และสถานการณ์ที่ไม่ดีต่อสุขภาพบางครั้งเป็นเพราะความผูกพันทางอารมณ์หรืออาจจะเป็นเรื่องเงินบางครั้งเราก็ไม่อยากละทิ้งสิ่งที่เราลงทุนลงแรงไปมากเรามักไม่ค่อยตระหนักถึงพลังที่เรามีเหนือชีวิตของตัวเองแต่ทุกอย่างจะง่ายขึ้นมากเมื่อเรายอมรับพลังนี้และใช้มันอย่างชาญฉลาดต่อไปเนี่ยคือเหตุผลที่การเดินหนีนั้นทรงพลังมากเราจะมาล้วงลึกห้าเหตุผลเด็ดๆว่าทำไมการกล้าเดินหนีถึงเจ๋งสุดๆประการแรกมันสอนให้คุณรู้จักยืนหยัดเพื่อตัวเองการเดินหนีมักถูกมองว่าเป็นสัญญาณของความอ่อนแอแต่มันกลับเป็นสัญญาณของความแข็งแกร่งต่างหากและหนึ่งในบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่คุณเรียนรู้จากการเดินหนีคือการยืนหยัดเพื่อตัวเองมันง่ายที่จะปล่อยให้คนอื่นเอาเปรียบเราเมื่อเรารู้สึกว่าตัวเองไม่มีอำนาจควบคุมสถานการณ์แต่ถ้าหากเราทนพฤติกรรมที่ยอมรับไม่ได้หรืออดทนกับสิ่งที่เราไม่โอเคอยู่เสมอเราจะมองไม่เห็นคุณค่าของตัวเองในฐานะปัจเจกบุคคลจงจำไว้ว่าเราทุกคนมีคุณค่าสมควรได้รับการเคารพกล้าที่จะเดินหนีจากสิ่งที่ไม่ดีแล้วคุณจะพบกับชีวิตใหม่ที่สดใสเปี่ยมไปด้วยพลังและความสุขเมื่อคุณเต็มใจและสามารถเดินหนีจากสถานการณ์ที่ไม่สบายใจมันแสดงให้คนอื่นเห็นว่าขอบเขตของคุณนั้นชัดเจนพวกเขาจะเคารพคุณด้วยซ้ำไปข้อที่สองก้าวถอยหลังเพื่อก้าวกระโดดมันเสริมสร้างความมั่นใจของคุณเคยรู้สึกเหมือนติดอยู่ในวังวนของปัญหาเดิมๆไหมการเดินหนีไม่ได้หมายความว่าถอยหลังแต่เป็นการหยุดพักเพื่อทบทวนสิ่งที่ผ่านมาทำความเข้าใจตัวเองมากขึ้นค้นพบสิ่งที่เหมาะกับเราจริงๆกำหนดลำดับความสำคัญใหม่เปรียบเสมือนการเริ่มต้นใหม่ปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ใช้ชีวิตอย่างที่ใฝ่ฝันเมื่อคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีต่อสุขภาพและพยายามตัดสินใจว่าจะคุ้มค่าที่จะอยู่ต่อหรือไม่ก็เป็นเรื่องง่ายที่จะกังวลว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร คุณอาจจะกังวลว่าผู้คนจะวิพากษ์วิจารณ์ตัดสิน หรือดูถูกคุณจากการตัดสินใจของคุณ แต่นี่คือประเด็นการยอมรับว่าบางสิ่งไม่ดีต่อคุณ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์อาชีพ หรืออะไรก็ตาม ต้องใช้ความแข็งแกร่ง และความกล้าหาญดังนั้นการเดินหนีจึงเป็นการเสริมพลังอย่างแท้จริง ในแง่เดียวกับที่การอยู่ในสถานการณ์ที่คุณรู้ว่ามันเหมาะสมสำหรับคุณ มันยังสอนให้คุณมั่นใจในการตัดสินใจของคุณ ซึ่งช่วยเสริมสร้างความภาคภูมิใจในตัวเองอีกด้วยข้อที่สามเดินหนีปรับทิศชีวิตค้นพบสิ่งที่ใช่ลำดับความสำคัญใหม่สู่ความสุขที่แท้จริงหยุดวิ่งวนอยู่ในวงจรเดิมถอยหลังก้าวเดียวมองย้อนกลับไปทบทวนทางเลือกที่ผ่านมาค้นหาตัวตนที่แท้จริงอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดอะไรคือสิ่งที่ใช่สำหรับคุณจัดลำดับความสำคัญใหม่โยนของเก่าทิ้งของไม่ดีเริ่มต้นใหม่ปลดปล่อยศักยภาพชีวิตในฝันเลิกกังวลกับสายตาคนอื่นกล้าหาญที่จะยอมรับว่าไม่ดีเดินหนีจากสิ่งที่ชั่วร้ายเสริมพลังให้ตัวเองมั่นใจในทางเลือกภูมิใจในตัวตนใหม่การเดินหนีไม่ใช่การแพ้แต่คือก้าวแรกสู่ชัยชนะกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ชีวิตที่สดใสรออยู่ข้างหน้าข้อที่สี่อย่าจมอยู่กับปัญหาให้ลืมไปเลยโลกนี้ยังมีทางเลือกอีกเยอะอีกเยอะบางครั้งการเดินหนีจากบางสิ่งอาจรู้สึกเหมือนสูญเสียแม้คุณจะรู้ว่าสถานการณ์นั้นไม่ดีสำหรับคุณก็ตามแต่ความจริงก็คือไม่ว่าอะไรก็ตามย่อมมีทางเลือกอื่นเสมอคุณแค่ต้องออกไปค้นหามันการเดินหนีคือการปลดปล่อยตัวเองจากกรอบเดิมๆที่จำกัดสู่อิสระที่พร้อมโบยบินไปสู่จุดหมายใหม่ที่สดใสอยากรู้ที่จะก้าวออกจาก comfort zone ค้นพบทางเลือกใหม่ที่ดีกว่าสำหรับตัวเองเหมือนมีปีกโบยบินสู่อนาคตที่สดใสรออยู่หยุดจมอยู่กับปัญหาเปิดใจรับสิ่งใหม่โอกาสรออยู่เต็มไปหมดอยากรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณชีวิตของคุณสวยงามได้มากกว่านี้เดินหนีไม่ได้แปลว่าแพ้แต่คือชัยชนะเหนือข้อจำกัดกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่เรามักพยายามหาเหตุผลในการอยู่ต่อในสถานการณ์ที่เป็นพิษโดยบอกตัวเองว่าไม่มีอะไรดีกว่านี้หรอกแต่การเดินหนีเตือนเราถึงความเป็นไปได้ทั้งหมดที่อาจรออยู่ข้างหน้าหากเรามีศรัทธาและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงข้อที่ห้ามันช่วยให้คุณควบคุมสถานการณ์ก้าวสู่อิสรภาพอีกครั้งเมื่อเราติดอยู่ในสถานการณ์ต่างๆเรามักไม่รู้ว่าตัวเราสูญเสียพลังงานและอารมณ์ไปมากแค่ไหนหากคุณรู้สึกเหมือนติดอยู่ในกรงการเดินหนีแม้ว่าจะเป็นการชั่วคราวก็ช่วยให้คุณมีอิสรภาพพื้นที่ในการสร้างการเปลี่ยนแปลงมันเป็นการตัดสินใจที่ทำให้คุณกลับมามีอำนาจเหนือสถานการณ์อีกครั้งโดยการโฟกัสกลับมาที่ตัวคุณเองการเดินหนีคือการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของปัญหาสู่อำนาจในการควบคุมชีวิตนึกภาพว่าคุณคือกัปตันบังคับเรือชีวิตมุ่งสู่จุดหมายปลายทางแห่งความสุขอยากรู้ที่จะก้าวออกจากกรอบปลดปล่อยตัวเองจากสิ่งที่ฉุดรั้งกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายค้นพบความสุขที่แท้จริงในตัวคุณจงจำไว้ว่าการเดินหนี ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ตัดสินใจเผชิญหน้าค้นพบพลังที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณ เริ่มต้นบทใหม่ของชีวิต ความสุขที่แท้จริงที่รออยู่ แชร์ประสบการณ์ของคุณบอกต่อ ให้ทุกคนรู้ว่า การเดินหนีคือกุญแจสู่อิสรภาพและความสุขที่แท้จริง